สวัสดีครับ อันนี้จะมาดูวิธีการตั้งโปรแกรมในให้ตัวปลั๊ก Timer Digital ทำงานนะครับ ของรุ่นนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าของรุ่นนี้ตัวอะไรเงี้ยแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการเซตตัวโปรแกรมนะครับ ตัว Timer เนี่ยเขาจะประกอบด้วยตัวโปรแกรมมาให้คือ 20คูณ2บวก1ทำไมถึง 20บวก2บวก1นะครับเขาจะมีโปรแกรมมาให้นะครับ โปรแกรมที่1นี่เห็นไหมสัญลักษณ์คือ1นะครับ มันจะเขียนว่า on เห็นไหมครับ เลื่อนต่อไป โปรแกรมที่ 1 เป็นเขียนว่า off ก็คือจะมีตัวเลขด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 20 โปรแกรมเนาะนี่คือ 20 โปรแกรม on กับ off นะครับ ตัวทำงานก็อยู่ที่เราตั้งค่านะครับ ตัวที่เขาบวกมาให้เพิ่มก็คือตัวนี้ ที่บอกว่ามีบวก1ตัวนี้นะครับ มาดูการตั้งค่านะครับ เราแค่กดลูกศรนะครับ เลื่อนปุ๊บนี่โปรแกรมที่1นะครับ เราจะเลือกทำงานกับโปรแกรมที่ 1 แล้วก็กดเซต ถ้าเราไม่ต้องการแล้วเรากด manual เพื่อ reset ไปนะครับเรากดเซตปุ๊บ อันดับแรกเราต้องมาระบุตัวข้างบนกันนะครับ ว่าเราจะเอาการทำงานเนี่ยแบบไหน นี่นะครับ เอาเฉพาะวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ หรือวันอาทิตย์ หรือว่าจะเป็นวันอะไรนะ วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ หรือวันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ ครับผม เดี๋ยวเอาทั้งหมดแล้วก็เลือกตัวนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ต่อไป แล้วก็มาระบุชั่วโมง เช่นเราต้องการให้ตัว timer ตัวนี้ตอนนี้อยู่ในโหมด on นะครับ ก็ให้เขาทำงานตอนตีห้านะครับ ตอนตีห้าเวลากี่นาทีดี5นาทีให้เขาทำงาน 5 นาทีปุ๊บเราก็กดเซตครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อย โปรแกรมที่ 1 เสร็จเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมที่ 2 โปรแกรมที่ 2 ก็ยังอยู่ในโหมดที่1เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นสลับแบบ on กับ off นะครับ แล้วก็เลือกให้เขาทำงานเหมือนกัน เพื่อให้ไปปิดกับตัวโหมดแรก แล้วก็โอเค ตัวนี้เซตต่อไป ระบุเมื่อกี้นี้ตีห้าเนาะ เราให้เขาปิดตอน6โมง เวลาสัก0ไม่เอา0เราสามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้ เลื่อนไปเลื่อนกลับได้นะครับ นี่นะครับ ให้เขาทำงานแบบ6โมง56นาทีปิด นี่ แล้วก็กดเซตได้เลยครับ ตอนนี้เราก็จะตั้งโปรแกรมไปแล้ว2ระบบเนาะ คือโปรแกรมที่ 1 ตอนเปิดตอนตีห้า 5นาที แล้วโปรแกรมที่ 2 ก็คือสั่งให้เขาปิดตอน6โมง56นาทีนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วก็กด time ไปดูเวลาปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ การตั้งเวลานะครับ